ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอตั้งแต่เริ่มอีกครั้งนะครับ เพื่อดูว่า เป็ดผม เป็นไงบ้าง สวยจริงหรือเปล่า สาวแท้เปล่า นะครับ ดูเป็ดเขาดูสีขนดูลักษณะขน เป็ดสาวนี่จะขนเรียบเป็นมันเลยนะครับ ดูดวงตาก็ได้ ดวงตานี่ใสแจ๋วนะครับ ดูขอบตาก็ได้